ค่ะพวกเราจากกลุ่มสีนะคะ จะพาทุกคนไป ปลูกต้นไม้เพื่อสร้างร่มเงาให้กับพระพุทธทานค่ะ ไปปลูกต้นไม้กันค่ะ แล้วก็
ฉันเองก็งงไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถามคนที่เคย
วันนี้พวกเราจะพาไปแนะนำสถานที่จุดชมวิวพลับพลึงธารค่ะ และพวกเราได้มาช่วยกันปลูกต้นไม้สร้างร่มเงาให้พลับพลึงธาร จุดชมวิวพลับพลึงธารอยู่ที่บ้านบางปรุห้วยช้างใต้จังหวัดระนองนะคะ ซึ่งเรามากับอาจารย์พนิตาหรืออาจารย์แตงว่านนั่นเอง มีวิทยากรเป็นผู้ให้ความรู้ชื่อพีมาลิกกับพีสัจจีค่ะ พลับพลึงธารเป็นพืชที่ใกล้สูญพันธุ์พลับพลึงธารมีลักษณะดอกสีขาวใบยาวลำต้นอยู่ในน้ำอาศัยอยู่ในน้ำสะอาดค่ะ สาเหตุที่พลับพลึงธารสูญพันธุ์นะคะ คือการเก็บหัวไปขายเพื่อปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ และการส่งออกไปขายต่างประเทศ การขุดลอกคลอง การสร้างฝาย การเปลี่ยนทางน้ำธรรมชาติค่ะ และการใช้สารเคมีทางการเกษตรนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ
จะกี่